เอ้ยพวกนายทำไมเปลี่ยนชุดเร็วจังเลยเพิ่งถึงเองนี่
อ๋อพอดีเสื้อเก่าเหงื่อมันเต็มอ่ะก็เลยต้องเปลี่ยน
อ๋อเราถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
จะให้เหงื่อไม่ได้ออกยังไงล่ะพี่ มาภาคใต้ทั้งทีกลัวจะเหงื่อแตกเลยพี่
เออไม่ต้องกลัวที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เขาบอกหรอกนะ
โอ้เพิ่งถึงตะกี้แล้วผมจะรู้ได้ไงล่ะพี่ว่าที่นี่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่พี่บอกอ่ะ
เดี๋ยวเสียไม่อยากกับบางเข้าสัว บาง ผมต้องขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะ เพื่อนผมเสียมารยาทนิดนึง
อ๋อไม่เป็นไรบ้างเข้าใจในมุมมองของพวกนายเอาเป็นยังไงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไหนละพี่พิพิธภัณฑ์ของเก่าที่เราจะไปดูอ่ะ
นี่ไงถึงแล้วเราจะมาศึกษาตรงนี้แหละวันนี้
ทำไมเหมือนกับบ้านคนจังเลยอ่ะ
อ๋อเพราะที่เนี่ยมันคือศูนย์จำลองย้อนรอยประวัติศาสตร์ของเมืองยี่งอจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ไงก็เลยกับเหมือนกับบ้านคนอื่น
โอ้โหสวยจังเลย
แล้วไหนเจ้าหน้าที่ล่ะที่จะให้ความรู้กับเรา
นี่ไงบางฟาอิสเป็นพิธีกรประจำศูนย์นี้
สวัสดีครับน้องๆขอเชิญน้องๆขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ ตกลงว่าน้องๆจะไปดูส่วนไหนก่อน
แล้วแต่พี่เสดอเลยครับจะพาพวกผมไปส่วนไหนก่อน
ในส่วนนี้นะครับก็เราจัดแสดงเป็นสิ่งของโบราณต่างๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นชุดเครื่องเบญจรงค์ และก็ พวกชุดตะเกียง พวกภาชนะอะไรต่างๆ เป็นชุดทองเหลือง นะครับ ในส่วนของตู้การจัดแสดงนะครับ แล้วก็อีกตู้หนึ่งก็คือจะเป็นการจัดแสดงชุดพวกมีดพร้าโบราณนะครับ มีดพร้าโบราณตรงนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวน้องๆชมได้เลยนะครับ มีดพร้านะครับโบราณต่างๆนะครับ ก็คือเราได้รับการบริจาคจาก ราษฎรในพื้นที่ และก็ส่วนหนึ่งก็คือทางศูนย์วัฒนธรรมได้จัดหามา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้น้องๆได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราเข้าไปห้องต่อไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ น้องๆเข้ามา ในห้องนะครับก็คือในส่วนนี้ก็คือเราจำลองเป็นห้องนอน ของเจ้าเมืองเก่านะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของห้องนอนก็คือจะมีพวกโต๊ะเครื่องแป้ง นะครับตู้อ่านหนังสือ และก็เตียงนอนนะครับที่เราจำลองขึ้นมานะครับไม่ใช่เป็นของจริงๆนะครับก็คืออย่างน้อยก็เราได้รู้ถึงว่าในสมัยก่อนนั้นนะครับเวลาเจ้าเมืองเขา นอนในห้องนอนลักษณะยังไงมีอุปกรณ์อะไรบ้างก็จะเหมือนกับ ห้องทั่วๆไปเนาะก็คือจะเป็นพวก ชุดเครื่องแป้งโต๊ะเครื่องแป้งในการแต่งตัว ตู้อ่านหนังสือก็คือเจ้าเมืองจะชอบที่จะศึกษา กิตาบหรือว่าหนังสือเป็นอัลกุรอานเป็นอะไรพวกนี้เพราะว่าเจ้าเมืองเป็นมุสลิมเนาะ